อัสสลามุอะลัยกุมครับวันนี้พาพี่น้องมา เยี่ยมพี่น้องที่มัสยิดดารุลอามานนะครับที่จังหวัดเชียงรายนะครับเป็นอีกหนึ่งมัสยิดนะครับที่มี ความงดงามนะครับด้วยสถาปัตย์นะครับของเปอร์เซียผสมจีนยูนานครับซึ่งเป็นอัตลักษณ์หนึ่งของมุสลิมชาวไทยเชื้อสายจีนมัสยิด ดารุลอามานสถาปัตยกรรมเปอร์เซียตกแต่งจีนนะครับ ตั้งอยู่ที่ถนนอิสรภาพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายพื้นที่3งาน 63.7 ตารางวาท่านขุนชงเลียงวงลือเกียรติและนายมาใต้จงเจตกูลครับเป็นผู้รับมอบ ในการสร้างมัสยิดดารุลอามานในปีพุทธศักราช 2453 อาคารมัสยิดหลังแรก นายเราย่วยเป็นหัวหน้าคณะก่อสร้างสร้างเสร็จเมื่อประมาณปี 2454 เป็นอาคารไม้ผนังเป็นไม้ไผ่สารแล้วโบกปูนทับนะครับเมื่อวันที่ 26 กันยายน 2500 ได้จดทะเบียนมัสยิดถูกต้องตามกฎหมายมีฮัจญีบุญยืนมิตรสุวรรณเป็นอิหม่ามฮัจญีกุลกาลีวงศ์เป็นคอเตบและฮัจญีมานพวงศนันท์เป็นบิลันเมื่อปี 2510 อิหม่ามสุขกุลกาลีวงศ์เป็นหัวหน้าคณะจัดสร้างอาคารมัสยิดแทนอาคารไม้ หลังเดิมเป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็ก ส่วนที่ดินบนถนนอุตรกิจพื้นที่ในขนาดนี้1 ไร่ 17.9 ตารางวามุสลิมชาวจีนยูนานรุ่นแรก11ท่านได้ร่วมกันซื้อห้องแถวพร้อมที่ดินไว้เป็นสมบัติของมัสยิดตั้งแต่ปี 2450 โดยย้อนอดีตนะครับในช่วงสงครามโลกครั้งที่2นะครับ เรือนแถวถูกระเบิดเสียหายหมดนะครับจึงได้มีการเรี่ยไรเงินสร้างเรือนแถวไม้ใหม่ขึ้น9ห้องจนกระทั่งปีพุทธศักราช 2550 นะครับอาคารมัสยิดเริ่มทรุดโทรมคณะกรรมการมัสยิดได้เริ่มสร้างมัสยิดหลังใหม่เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2550 สร้างแล้วเสร็จและเปิดใช้งานอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2552 ใช้งบประมาณทั้งสิ้น 25 ล้านบาทมัสยิดดารุลอามานเป็นอีกหนึ่งมัสยิดนะครับที่มีความงดงามโครงสร้างหลักที่ได้รับอิทธิพลอย่างสูงจากสถาปัตยกรรมเปอร์เซียตกแต่งจีนเคล็ดลับของทั้งสองหอฮาซาด ได้ถูกแทนที่ด้วยศาลาจีนขนาดเล็กแทนโดมอิสลามทั่วไปนะครับทำให้รูปแบบของมัสยิดแห่งนี้มีอัตลักษณ์ที่โดดเด่นกว่าเหมือนใครครับ ครับวันนี้มัสยิดมีงานจัดหารายได้นะครับเพื่อจะใช้ในกิจการของมัสยิดนะครับ มีผู้คนพี่น้องนะครับ หลายจังหวัดนะครับหลายมัสยิดนะครับมาร่วมกิจกรรมในงานในวันนี้นะครับซึ่งทางเจ้าภาพนะครับ ก็มีการ ส่งเสริมนะครับในการอ่านคัมภีร์อัลกุรอานนะครับแล้วก็มีการบรรยายศาสนานะครับเพื่อกับพี่น้อง ที่มาร่วมกิจกรรมครั้งนี้นะครับมาร่วมงานวันนี้นะครับคือได้ รับฟังศาสนานะครับ สุดท้ายแล้วนะครับทางเจ้าภาพนะครับก็จัดเลี้ยงโต๊ะอาหารนะครับเป็นโต๊ะอาหารจีนนะครับ คือกับพี่น้องนะครับที่มาร่วมกิจกรรมในงานวันนี้นะครับผม ก็มีอาหารที่มีความหลากหลายนะครับวันนี้มีอยู่ 6-7 อย่างนะครับผม ก็เป็นอาหารจีนยูนานครับซึ่ง ค่อนข้างจะหากินยากนะครับในพื้นที่อื่นๆนะครับเราจะเห็นอาหารมีความหลากหลายนะครับวันนี้เป็น ยูนานแท้ๆนะครับแต่อร่อยมากเลยนะครับอาหาร สำหรับอาหารมื้อนี้นะครับเรามีไก่ต้มมีต้มปลาฟูต้มซุปนะครับมีผัดถั่ว มีต้มข้าวแป้งนะครับแล้วก็แกงห่อนะครับแกงเนื้อนะครับสุดยอดของแกงยูนานแล้วนะครับผม ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องนะครับที่มาเยี่ยมเยียนมัสยิดนะครับใน การจัดกิจกรรมแล้วก็มาร่วม หอมสตังค์กันมาร่วมบริจาคสตังค์กันนะครับเพื่อจะให้มัสยิดได้มีกำลังมีแรงที่จะ อยู่แล้วก็รับใช้สังคม ต่อไปนะครับเนาะ ก็กินอิ่มหนำสำราญกันแล้วนะครับเนาะเอาก็พากันเดินออกมาดูข้างนอกครับข้างนอกก็มีร้านค้าร้านขายอาหารนะครับอาหารที่เอากลับบ้านได้นะครับจะเป็นของฝากนะครับของพี่น้องนะครับพื้นที่นะครับอาหารของชาวจีนมุสลิมนะครับเนาะพวกผักดองพวกผักกาดนะครับมีคือพี่น้องได้เลือกชิมมากมายนะครับ มีของกินเล่นก็มากมายนะครับผู้คนก็ให้การสนับสนุนนะครับพ่อค้าแม่ค้าที่มาเยี่ยมในงานนะครับผม ก็ไปเจอพี่น้องนะครับที่แม่สอดนะครับก็ร่วมถ่ายรูปด้วยกันนะครับนักกิจกรรมนะครับผม วันนี้นะครับคงจะต้องขออำลาจากพี่น้องนะครับ ด้วยเวลาเพียงแค่นี้นะครับเนาะอยากให้พี่น้องนะครับได้มาสัมผัส งานของพี่น้องมุสลิมทาง ล้านนาได้สัมผัสวิถีมุสลิมจีนนะครับ ชุมพลศรีสมบัติรายงาน